คุณเกี่ยวข้องกับคำทำนายนี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะรีเช็คก่อนนะคะ ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับคำทำนายนี้หรือไม่ ถ้าคุณเกี่ยวข้องกับคำทำนายนี้นะคะ คุณลองมอง รอบๆตัวเองนะคะ ในระยะที่สายตามองเห็นนะ ในระยะที่สายตามเห็นอ่า คุณจะเกี่ยวข้องอย่างใดอย่างหนึ่งกับสิ่งที่อาจารย์จะพูดนะคะ คุณจะมองเห็นวัตถุนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวคุณตอนนี้นะคะ จะมีวัตถุบางอย่างนะคะ ที่เป็นสีเขียว สีเหลืองหรือสีแดง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้ตัวคุณ และอาจจะมีแก้วน้ำหรือขวดน้ำ อยู่ใกล้ๆคุณด้วย อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ จะมีเลขสี่ และเลขเก้า อยู่เสมอ และคุณอาจจะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ค่อนข้างรักสัตว์ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ค่อยชอบทำร้ายอะไรสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะได้สัตว์เลี้ยงที่ดีนะคะ ข่าวดีนะคะ ข่าวดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ชุดนี้ที่เปิดมานะคะ เป็นไพ่เหรียญทั้งสามใบ เกี่ยวกับเรื่องเงินลูกคุณรู้ไหมว่าไพ่สามใบเนี้ย มีสี่เหรียญเก้าเหรียญแล้วก็ไพ่คิงนะคะ ราชาถือเหรียญ หมายถึงเงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะ วาสนาคุณมีดวงจะได้ร่ำได้รวยเป็นเศรษฐีอยู่นะคะ ราชาถือเหรียญนี้เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็คือหมายความว่า คุณน่ะจะเป็นคนที่มีทรัพย์เยอะมาก คุณจะเป็นคนที่มีทรัพย์ มากที่สุดใน ในตระกูลของคุณนะคะ เอาว่าในตระกูลของคุณเนี่ยใครเคยรวยแค่ไหนเนี่ย คุณจะเป็นคนที่รวยที่สุด ในตระกูลนะคะ เมื่อไหร่ก็ช่างนะ อันนี้ไม่ได้ทายว่าเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ได้มีกำหนดเวลานะคะ แต่ว่าในระยะเวลาภายในสามเดือนนี้ สามเดือนที่จะถึงเนี้ยนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่หนึ่งก้อน ใหญ่สำหรับคุณนะ ใหญ่แต่ละคนไม่เท่ากัน มันมีอยู่ในใจแล้วล่ะ คุณอาจจะคิดแล้วล่ะว่าคุณจะได้เงินอะไรสักอย่าง ที่เป็นเงินก้อน แล้วคิดว่ามันจะได้ไหมจะสำเร็จไหมเดี๋ยวคุณจะได้ เพราะไพ่เก้าเหรียญกับไพ่คิงเหรียญนี่เป็นไพ่เงินก้อนใหญ่ นะคะ แล้วก็ เราจะได้ซื้อของมีค่าของหรูหราราคาแพงด้วยก็ได้ แต่ว่าในเดือนนี้ค่ะ หนึ่งเดือนนับจากวันนี้ค่ะ คุณค่อนข้างจะเก็บเงินเซฟเงินประหยัดเงิน คุณยังไม่กล้าใช้เงินเยอะ คุณจะใช้เงินประหยัดกว่า กว่าที่เคยเป็น ปกติเราไม่ใช่คนประหยัด แต่ว่าช่วงนี้ จะต้องประหยัดหรือสถานการณ์บังคับให้ประหยัด ให้เก็บให้ออมลักษณะอย่างนั้น แต่เดี๋ยวหลังจากหนึ่งเดือนจากนี้ไปนะคะ เงินจะค่อยๆเข้า และจะมาเยอะด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ในระยะสายตาที่คุณจะมองเห็นในตอนนี้นะคะ อาจจะมีเอ่อ ต้นไม้หรือผลไม้หรือดอกไม้อะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ จะเป็นรูปภาพก็ได้หรือจะเป็นของจริงก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีลักษณะอันนี้ใกล้ๆตัวนะคะก็แสดงว่า คุณยิ่งเกี่ยวข้องกับคลิปนี้มากเข้าไปใหญ่ และภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คุณจะได้เอ่อ ได้กินผลไม้ เอ่อหนึ่งอย่าง นะคะ หรือได้แบบซื้อได้กินได้สั่งออเดอร์ก็ได้นะคะ เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะไม่เกินนี้นะคะ นั่นแหละจะได้ แล้วถ้าบ้านใครอ่ะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะมีหมามีแมว มีวัวมีควาย มีไพ่วัวขึ้น <laughs> ก็ คือมีสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ค่ะสัตว์เลี้ยงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็บอกว่า จะส่งเสริมบารมีของคุณนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำบุญในช่วงนี้เนี่ย ให้ทำบุญในการช่วยเหลือสัตว์นะคะ จะส่งผลให้คุณโชคดี อย่างเช่นแบบ ทำบุญบริจาคช่วยเหลือสัตว์อาหารสัตว์ ปล่อยชีวิตโคกระบืออะไรทำนองนี้นะคะก็คือช่วยเหลือสัตว์ จะส่งผลให้คุณดวงดีโชคดีมากยิ่งขึ้น นะคะสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ค่ะถ้าคุณเลี้ยงอยู่ก็ ก็ดีกับตัวคุณนะคะแล้วเรื่องความรักล่ะเออถ้าเรื่องความรักเนี่ย คนรักอะค่ะหรือเพศตรงข้ามอะค่ะ จะจะทำให้คุณได้เงิน ทำให้คุณได้ทรัพย์ ถ้าคุณติดต่อหรือว่าดีลงานดีลอะไรกับคนที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะคะเขาจะทำให้คุณได้เงินหรือทำให้คุณได้ทรัพย์หรือนำทรัพย์นำโชคมาให้แต่ถ้าคุณมีแฟนนะคะ คุณลองให้แฟนเนี่ย เอ่อเสี่ยงโชคอย่างเช่นแบบ จะไปเสี่ยงโชคแบบจะซื้อลอตเตอรี่ลองถามแฟนว่าเออเธอเธอชอบเลขอะไรอย่างเงี้ย วิขนลุก อันเนี้ยแฟนอาจจะนำนำเลขมาให้นำโชคมาให้ก็ได้นะคะแล้วก็คนที่ยังไม่มีแฟนยังโสดอยู่อะค่ะ อาจจะเจอคนที่มีฐานะ ฐานะดีเข้ามาคุยกับเราก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มีชาติตระกูลมีแบบว่า ทางบ้านมีที่มีทางมีฐานะที่ค่อนข้างจะดีเข้ามาคุยกับเราก็ได้นะคะ ก็อย่างลักษณะอย่างนั้นนะคะ นับจาก นับจาก สี่วันนี้ไปนะคะ ก็ถึงจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะคะแต่จริงๆเนี่ยต้องรออีกเดือนนึง ที่ถูกต้องนะคะเพราะเดือนนี้มันยังแบบ กระชับกระชับอยู่การเงินมันยังแบบ ตึงๆอยู่ หลังจากเดือนนึงไปถึงจะดี เอาเป็นว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดที่ดีนะคะพิมพ์คำว่ารับคำทำนายที่ดี ก็แล้วกันช่วยพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยนะคะคุณคิดว่า คำทำนายนี้เกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่